คุณโยม อาตมาคือ พระโพธิญาณเถระ ซึ่ง เป็นเจ้าอาวาสวัด หนองประพง ได้ข่าวว่า โยม ทุพพลภาพ แล้ว เพราะ โรคชรา แล้วก็มี หมออุทัยซึ่งเป็น โรคชายของ ยาย เป็นผู้มีศรัทธา เลื่อมใส ในพุทธศาสนา และเมื่อมีอะไรอะไรเกิดขึ้นก็พยายามไปศึกษาหรือปรึกษา อาตมาที่วัดหนองประพงบ่อย ก็นับว่าเป็นผู้ มีความรู้สึก สนใจในธรรมะเป็นอย่างยิ่งในเวลานี้ หลังนั้น ท่าน ขึ้นไปวัด วันหนึ่งเพื่อไปกราบนมัสการอาตมาก็เล่าถึงเรื่องโยมไม่ค่อยสบาย จึงขอร้อง ให้อาตมา ฝากธรรมะ มากับเทปม้วนนี้เพื่อจะสนองคุณ ของคุณแม่ เมื่อเวลา เจ็บป่วย ให้มีกำลังใจมากขึ้น ดังนั้น เบื้องต้นต่อนนี้ไปขอคุณยาย จงตั้งใจ สมทานศีลห้าประการ เป็นวาระที่สุดท้ายแห่งชีวิต และก็ตั้งใจ ให้สงบระงับ ต่อไปเพื่อจะสมทานศีลต่อไป เอาตั้งใจ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ